ถ่ายบรรยากาศซะก่อน
ครับ บรรยากาศมื้อนี้สิมาหา
ป๋า
มาหาปลาพี่น้องเอ้ย นี่พาพี่พาน้องมาหาปลานี่ ตอนนี้กำลังสิย่างข้ามจากหนองนี่ไปหาแหล่งหาปลาเฮา นี่ครับพี่น้อง
มาเจอน้องน้ำแห้ง
มาเจอหนองน้ำแห้งครับ นี่ครับพี่น้องหนองน้ำแห้งปลามีอยู่
บ่อนเบิดเบิดเบิด
แต่หัดสิได้บ่ได้หันบ่จักพี่น้องเอ้ยนำมารุ่นน้ำกัน
อยู่รุ่นคนเดียว
อยู่รุ่นน้ำกัน เอา มาพาดนี่พา มาเห็นเห็ดออกพี่น้องเอ้ย
โอ้เฮ็ดหลายแล้วพวกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ่า
มาเบิ่งแล้วนี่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  บ่น่าบ่คิดว่าสิเจอ สิ่งที่บ่คาดคิด
นี่ครับพี่น้องเห็ด
เฮ็ดผึ่ง
เห็ด เห็ดผึ่งทามครับบ้านผมเอิ้นเห็ดผึ่งทามครับ นี่ครับ
บ้านพี่น้องจะเอิ้นหยัง
บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังฮะนี่
เรื่องเต็มอยู่
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ
มาหาป่า
มาหาปลาครับมาเห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย
จะเอาหยังซิ
บ่คิดบ่ฝันสิเอาหยังใส่บาทนี่ ดูพี่น้องผู้ มามามาลุ้นน้ำกันนี่ แม่นเมดพี่น้องพี่
ออกลายเติบ
ออกหลายเติบพอได้อยู่ได้กินอยู่มื้อนี้ก็ได้ เอา
มานี่บ่คิด บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้
ครับนี่อีกส่วนหนึ่งที่เขาเก็บครับพี่น้อง นี่คือส่วนที่เขาเก็บ
เก็บได้บาท
นี่ครับส่วนที่เขาเก็บ คิดว่าสิบ่ได้แบบนี้นะพี่น้องว่ามาหาปลา
มันอยากเฒ่าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้
มาเห็นสายครับมาเห็นซ่าไป บ่คิดว่าสิเห็นนะพี่น้องมาหาปลา มาเด้อมาลุ้นน้ำกันมาเบิ่งน้ำกันนี่
<laughs> ของแปลก
มาหาปลาแต่ได้เฮ็ด
เฒ่าแล้ว
มันอยู่ในป่าหกพี่น้องเอ้ยเข่าก็บ่ได้ป่าน้ำยมราบ
ป่ายมราช น้ำได้นี่ค่ะ
มีแต่น้ำ
น้ำมันจะรับเนี่ย เฮ็ดจั่งใดสิ
สิได้หาปลาอยู่บ่พี่น้อง <laughs> เลย อืมพี่น้องเลย นี่ฮะ
ยังบ่เฒ่าต้น
ยังบ่เท่า
ยังงามอยู่
งามอยู่พอเอาได้ สิให้เพิ่นเก็บพี่น้องเอ้ยเข้าน้ำบ่ได้ เข้าน้ำบ่ได้เอ้า
เออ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 น้ำ
มีแต่น้ำ
โอ้ โอ้ไม่พู
อยู่ในพุ่นก็มีพี่น้องผู้
อืม
โอ้ หมูนี่แห้งหลายมึงดูผู้ นี่ ปาดโถนี่ เอ้ยนี่ จักสิเอาได้บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเก็บก่อน ฝนมันตก บ่คือบ่คิดว่าสิออก เอาได้อยู่บ่เนาะผู้ เอาตัวใดเอาบ่ได้ก็ยับเป็นเสื้อมัน เอาไว้นี้ตัวใดเอาได้เราก็สั่งเอา นี่ก็บ่ได้อีกตัวนี้ อืมโอ้ยเสียดายดิ
มาซ่าไปเนาะ
มาซ่าไป บ่คิดว่าเฮ็ดสิออก
คิดอยู่หักบ่จักว่ามันสิออกเฉย
อืม
คิด บ่ เคยเคยได้จากเทื่อ
นี่
เคยได้ที่ตะปีนั่นเฮิงเฮิงอยู่เนาะหนองบัวนะเนาะ
เออ
เขาคิดว่าเฮ็ดหยังเขาเว้าเขามาหา หาขัวหอยกิน
อืม นี่ แบบนี้เอาได้อยู่แบบนี้
ดอกไป
อ๋อ
แต่มันหักดอกอ่อนกว่าใต้ มันออกน้ำหลัง
นี่ก็แม่นพี่น้องนี่ อ้าวอันนี้ก็แม่น โอ้ยเสียดายดิเอาบ่ได้นี่ ตัวนี้ดอกนี่ใครเนี่ย
ไปเสื้อต่อไปสิ
นี่อีก ฝนตกใส่พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้เสียดายเด้เอาบ่ได้นี่ ผู้มีแต่เอาบ่ได้ทั้งหลาย
อืม
โอ
เข่าแห้งเนาะ
้ นี่ก็แม่นนี่ อันนี้แห้งดอกใหญ่นี่ นี่ นี่ ดอกบักเอฟเลย นี่โอ้โห เออได้อยู่ดอกนี่
เอาคนกันไปแล้วก็
นี่ก็แม่นโอ้นี่ สองดอกนี่ก็แม่น
ออกจน
เป็นป่าน้ำมดนี่ครับพี่น้องนี่เป็นป่าน้ำมดนี่
โอ้โห
นี่เป็นร่องน้ำร่องน้ำที่เขาเจ้า ที่เขาเจ้าดูดเก็บป่าเบิดแล้วบัดนี้
มันแห้ง ฝนตกมา
อันนี้ผมก็ว่าสิมาหาป่าแหละเตรียมอุปกรณ์มาแล้วครับ มาข้ามหนอง ข้ามแล้วผัดเห็นเห็ดออก เป็นจังโชคจังหมานบ่มือนี้พี่น้องมามามาลุ้นน้ำกัน มาเบิ่งน้ำกันว่าสิมีเห็ดออกหลายปานใดครับ
มาเบิ่งน้ำเดียว
มาเบิ่งน้ำกัน
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหนีปะกันเด้อ
อันนี้ผมก็จะให้สาวเจี๊ยบเป็นเก็บเด้อพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับที่เขาเห็น ที่เขามาที่ เห็นแล้วเขาก็เก็บนี่ได้ชำนี่แล้วพี่น้องนี่ นี่ฮะ อ่า นี่อีกสองดอกพี่น้องนี่อีกสองดอกนี่ อ่าพี่
ข้างในอีกนะ
ทางในก็มีอีกพี่น้อง มันเป็นป่าเด้อนี่ นี่ครับทางในก็มี
ป่าอย่างเดียวว่าว่าป่าน้ำ
ป่าน้ำฮะ นี่ครับ โอ้ทางในอีกสองดอก
ได้หมุน
ได้หมดป่าครับ พุ่นอีกอ๋อพี่น้องเอ้ยมึง
จะถ่ายนี่เลยให้เบิ่ง มันถ่ายบ่ยากมีแต่น้ำ
มีแต่น้ำ พุ่นอีก ก็พุ่นอีก นี่อีกพี่น้องอ่า อ่ามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องสุบูสุคนมาลุ้นน้ำกัน ปีแรกของปีหกสี่
มันที่เขาได้มัน ปีแรกได้เก็บเห็ด
วันที่สามพฤษภา หกสี่
ปีแรกของหกสี่
เห็ดรอบแรกของหกสี่
มือแรก มือแรก ที่ได้เก็บมัน
มือแรกที่ได้เก็บเห็ดปีหกสี่ วันที่สามพฤษภาพี่น้องเอ้ย
อยู่เทิงผูกก็ออกเด้อ
อ๋อ นี่ก็อีกดอกหนึงอันนี้
พยายามมาใส่เด้อพ่อ มันน่าจะเข่าเด้อพี่น้อง โอ้
นี่นะโอ้ยพุ่นขมิ้นพี่น้องพุ่นสองสามดอก อันนี้ก็ให้สาวเจี๊ยบเพิ่นหมุนเก็บผมไปน้ำบ่ได้ <laughs> หกลายพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำ
น้ำน้ำแข็งจ้ะผู้ อึด เชือกเต็มกระยังแน่นอนเลย การสำรวจมาแล้ว
นี่ครับพี่น้องสาวเจี๊ยบเพิ่นเก็บอยู่ในป่าครับพี่น้อง
หมุนขนาด
หมุนขนาดมึงนี่
ลุยขนาด
ต้องขอโทษขออภัยสุผู้สุคนเด้อที่เบิ่ง
ที่เบิ่งอันยาก
ที่เบิ่งยากเบิ่งคลิปนี้ก็ได้
เพราะว่า
ถ่ายถ่ายทำถ่ายให้เบิ่งก็ยาก
ภาพอาจสิบ่คัก
ภาพอาจสิบ่คักบ่ชัดบ่เห็น คักปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันออกอยู่ในป่าป่าน้ำพร้อม ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งคักๆอยู่หั่นแหละ มันพอเก็บยากลำบากอีหลีพี่น้องเอ้ย
มีแต่น้ำเลย
มีแต่น้ำหัดสุดอยากได้
เห็นแล้วก็สะออน
เห็นแล้วก็สะออนเฮ็ด รอบแรกของปีหกสี่ โอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่สุภูสุคนได้ม่วนป่าอาสิทายให้เบิ่งบ่คักเด้อพี่น้องนี่ นี่ครับ โอ้ม่วนยากแท้ โอ้ยโน เกิดก็เกิดอยู่ในป่าในดงนี่ ป่าหกนี้ โอ้ยโน นี่ นี่พี่น้องเอ้ยนี่ มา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 เก็บน้ำกัน ถูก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  ถูก เหลือล้น เดี๋ยวมึงทั้งพี่พี่
เดี๋ยวทั้งที่จ้ะ
แห้งขึ้นสูงแห้งหลายว่ะ
แม่นบ่
เออ อ๋อเต็มที่เลยเบิ่งดูกู
ฮะ
โอ้แม่นหมดอ๋อฮะ
เตี้ย
โอ้ย
ที่หลายเตี้ย
แห้งหลาย
แม่น
นี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ยโผดคักดีเห็ดนี่โอ้ นี่จะดอกงาม
สิคัดก็คัดบ่ได้
โอ้ยเห็นอีกแล้วพี่น้องนี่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 อ๋อ ปาดโถโอ้
ผู้อีกผู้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 
พี่น้องเอ้ย พูดพูดกระเมียนพี่น้องข้างหลังโอ้ ปาดโถ
โอ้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  น้ำ โอ้โอ้โอ้ น้ำน้ำ
นี่ครับพี่น้องโอ้ให้สาวเจี๊ยบเป็นเก็บ
โชว์ฝีมือ
ให้สาวเจี๊ยบเป็นโชว์ฝีมือเก็บเสียก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อ้าวนี่อีกดอกหนึงพี่น้องนี่ นี่ทุกคน นี่อีกดอกน้อยอันนี้ดอกน้อยนี่นี่นี่ นี่ดอกน้อยพี่น้องนี่ ดอกน้อยนี่ พอดีงามเลยมันนี่อ๋อนี่ก็แม่นนี่ ผู้คนเอ้ยเบิ่งนะ มาลุ้นน้ำกันนี่อ๋อนี่ก็แม่น พุ่นอีก เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ นี่ครับอุ้ยนี่ พอดีกำลังออกงามๆเลยพอดีงามเลยนี่ นี่พี่น้อง ปาโท พุ่นอีก นี่อีกโอ้ย อืม บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ อ้าวนี่อีกดอกอีกสองดอก พี่น้องเอ้ยนี่ โอ้เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วดอกนี่ เบิ่งสาวเจี๊ยบเพิ่นเก็บพี่น้อง สุผู้สุคนเอ้ยเบิ่งเด้อ
หัว
โอ้ ความทุกข์ความยาก อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งคลิปนี้
ทั้งม่วนทั้ง ทั้งม่วนทั้งเก็บ
โอ้ย
โอ้หกสิลีน้ำ
นี่ฮะ
ไม่ได้ถือกระยังมา ใส่พกเสือ
อืม นี่ฮะ อันนี้เขาก็ออกมาจากป่าแล้วพี่น้องกำลัง สิข้ามฟาก พุละฝั่งพี่น้องเอ้ยนี่ก็ออกมาแล้วนี่ ตอนแรกเขาหาอยู่ฝั่งนี้เนาะ เขาฟ้าอยู่ฝั่งนี้บัดนี้เขาเขาสิข้าม ข้ามภาคมาเบิ่งฝั่งนี้พี่น้อง อ่าเห็นอีกแล้วนี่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  โอ้ย
เจ๊โอ้ เหลืองเออเฮ้ออยู่
เออเฮ้อเลยบาทนี่
โอ้เก็บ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  โอ้ยหมุนอีกแล้วค่ะ
<laughs>
หมุนอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ฉันขอหมุนอีกแล้วค่ะ
ให้สาวเจี๊ยบเป็นเก็บเนาะ
พี่ระบอก พี่ระบอก ถ่ายเด้อ นี่สองนี่ดอกหนึ่ง นี่สองดอก นี่ดอกหนึ่ง
หลายเทบาทนี่ อ้าวเบิ่งเบิ่งทางหลังทางหลัง ทางหลังทางหลังเหยียบแล้วหรือเว้อนี่เหยียบเหยียบเหยียบหรือเว้อนี่ทางหลังนี่ อืม นี่อีกนี่อีก นี่เด้นี่นี่นี่ ข้างเกือบบูทนี่เอาเอาเอาเหยียบเลยเนาะโอ้
ฮะ
โอ้ โอ้ยเนาะ ถ่ายทำถ่ายให้กับเบิ่งก็ยากยากพี่น้องเอ้ย นู่นพี่น้องสาวเจี๊ยบมันหม่น อยู่ในป่าน้ำผมหม่นหาอยู่พี่น้อง นี่ผมเข้าน้ำบ่ได้เด้อบ่าวซิดเข้าน้ำบ่ได้
ตัวน้อยหรือเขาง่าย
ผมเข้าน้ำบ่ได้หกกิลี ทั้งหกทั้งน้ำเจ็บก็เจ็บ
แถมยังตัวใหญ่อีก
โอ้ย นี่ครับ อืมนี่อีกพี่น้องนี่ นี่อีกสิบคนเลยนี่นี่นี่ นี่ อืมนี่ นี่ นี่อีก โอ้ยโปวดแล้วโปวดแล้ว นี่ สรุปผลงานที่เฮาหามื้อนี้ว่าไปหาปลาได้เห็ดส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยนี่เต็มตะกร้าอยู่นี่ อ่านี่เต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเอ้ย อืม จะดอกใหญ่ๆนี่ นี่พี่น้องนี่